สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับท่านผู้ชมวันนี้ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เที่ยง สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ สรุปผลการลงทะเบียนแก้หนี้นอกระบบนะครับหนึ่งสัปดาห์มาแล้วที่มีการเปิดให้ลงทะเบียน มีผู้ลงทะเบียนแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รายครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ลงทะเบียนดูคลิปนี้นะครับ มีช่องทางให้ลงทะเบียนใครเป็นหนี้นอกระบบอยากให้รัฐบาลช่วยแก้ไขให้ ดูคลิปนี้ครับวันนี้ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับที่เพจไทยคู่ฟ้าได้ลงข่าวนะครับเพจไทยคู่ฟ้านี่เป็นเพจของรัฐบาลนะครับ สรุปผลลงทะเบียนหนี้นอกระบบหนึ่งสัปดาห์ประชาชนลงทะเบียนแล้ว เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้สรุปลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าประชาชนลงทะเบียน แล้ว เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ราย มีมวลหนี้รวม สามพันแปดร้อยยี่สิบจุดสามหก ล้านบาทนะครับแบ่งเป็นลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ลงทะเบียนณศูนย์อำนวยการ หกพันสองร้อยสี่สิบแปด ราย มีพื้นที่ห้าจังหวัดลำดับแรกนะครับห้าจังหวัดลำดับแรกที่มีผู้ลงทะเบียนมากก็คือกรุงเทพ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ เจ้าหนี้ สามพันหกร้อย แปดสิบเก้า รายมูลหนี้ สามร้อยสิบแปดจุดหกหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทนะครับ ลำดับที่สองจังหวัดนครศรีธรรมราช สามพันสี่ร้อย สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง รายเจ้าหนี้ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด รายมูลหนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ศูนย์สอง ล้านบาท ลำดับสามจังหวัดสงขลามีผู้ลงทะเบียน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายเจ้าหนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด รายมูลหนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกสามสอง ล้านบาทจังหวัดนครราชสีมามีผู้ลงทะเบียน สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า รายเจ้าหนี้ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด รายมูลหนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์สาม ล้านบาทจังหวัดขอนแก่นครับลำดับห้า มีผู้ลงทะเบียน หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง รายเจ้าหนี้ หนึ่งพันสามร้อยสิบ รายมูลหนี้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสองหนึ่งเก้า ล้านบาทนะครับทั้งหมดคือห้าลำดับแรกนะครับที่มีการลงทะเบียนมาก ส่วนลำดับที่หกเป็นต้นไปทางเพจไทยคู่ฟ้าไม่ได้เอามาลงนะครับ ก็จะมีคนลงอยู่ทุกทุกจังหวัดนั่นแหละครับ ทีนี้ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบยังคงลงทะเบียนยังคงลงทะเบียนได้ทั้ง ทางออนไลน์นะครับหรือลงทะเบียนได้ณที่ว่าการอำเภอนะครับ สำนักงานสำนักงานเขตทั่วประเทศ ลงทะเบียนกับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนในพื้นที่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมครับหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะลงทะเบียนออนไลน์นะครับ กดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกครับใต้คลิปนี้ครับกดเข้าไปปุ๊บจะเป็นลิงก์ข่าวนี้แหละที่เพจไทยคู่ฟ้าเขาลงข่าว เฉพาะท่านที่เครื่องโทรศัพท์ท่านมี Facebook นะครับ จึงกดเข้าไปแล้วจะเห็นข้อมูล พอกดเข้าไป ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ปั๊บกดเข้าไปก็จะได้อ่านข่าวนี้ของเพจไทยคู่ฟ้าแล้วก็เลื่อนลงไปก็จะเห็นลิงก์สำหรับกดลงทะเบียนออนไลน์นะครับ ท่านผู้ชมก็กดลิงก์นั้นเลย ก็จะเป็นเข้าไปเว็บไซต์การลงทะเบียนออนไลน์ก็ กดตรงที่ลงทะเบียนนี่ครับ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกจนถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดช่วงเวลาที่ให้ลงทะเบียนออนไลน์ก็คือ ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันครับ แล้วก็อยู่ในนี้เขามีขั้นตอนให้อ่านนะครับ ขั้นตอนให้อ่านในการดำเนินการต่างๆอ่านตามขั้นตอนแล้วก็ทำตาม ก็จะทำเป็นนะครับ ถ้าหากว่า ทำไม่ได้ทำไม่เป็น ก็โทรสอบถามสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับ ใครอยากลงทะเบียนออนไลน์ กดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ อ่านเพจไทยคู่ฟ้าแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยจะพบลิงก์จะพบลิงก์ลงทะเบียนออนไลน์ก็กดครับ กดแล้วถ้าทำอะไรไม่เป็นอ่านในนั้นอ่านรายละเอียดในนั้น หรือโทรสอบถามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับหรือใครลงทะเบียนออนไลน์ไม่เป็น อยากจะลงทะเบียนให้แก้ไขหนี้นอกระบบก็ติดต่อได้ณที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอถ้าเป็นกรุงเทพก็สำนักงานเขตทั่วประเทศนะครับ ถ้าเป็นหมู่บ้านตำบลทั่วประเทศก็กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนในพื้นที่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่กำลังมีนอกมีหนี้นอกระบบแต่กำลังหาทางแก้ไขไม่ได้อยู่ ก็ เชิญชวนลงทะเบียนนะครับลงได้ทั้งทางออนไลน์ หรือติดต่อหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับเพื่อให้รัฐบาลแก้ไขหนี้นอกระบบให้ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ